อย่าลงพี่พี่อย่าลง อย่าลง อย่าลง อย่าลงพี่
เออ
เออ อ่ะพี่ลองลองกินโชว์ดิมันเป็นยังไง
อร่อยดิแจ็ค
อร่อย
เอาอีกทีนะอีกทีอีกทีอีกที
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยกินยากจังเลยวะแจ็ค อืมใช้ได้แจ็คอิ่มแล้ว
อร่อยป่ะพี่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อร่อยเนาะ
อร่อย
ไม่ผมถามหัวผมเนี่ยเขาก็จะตอบว่าอร่อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
ถามหน่อย
เออ
หลอดต่อซี่หม้อหลอดต่อซี่หม้อใส่ไข่พิเศษอะไรนั่นมันคืออะไรพี่
อ่า มันเป็นภาษาภาษาซอซาหยอกยา
ชายหยอคือยา
อ่า ยาอ่ามันมีภาษาซอภาษาลู
อืมได้ป่ะ
แต่พี่ก็พูดไม่เป็นแต่ลุงเก่าๆก็พูดเป็นแต่ถ้าเป็นจริงๆก็ต้องเป็นสาวสองกระเทยกระเทยเขาจะใช้ภาษาพวกนี้เก่ง
อ๋อเขาเรียกภาษาลู
อ่าภาษาลูใช้ยังไงข้างในก็คือว่า
ใส่หมอลอดต้อซีหมออะไรนะพิเศษใส่ไข่ที่
เจ้า อ่า อันนั้นนะมั่ว
จำไว้นะว่าเขาจะจ้องจะเล่นคุณอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เกิดมาหน้าตากวนตีนกับเด็กเลยแหละ
อ่ะเดี๋ยวผม จริงมามองคนกวนตีเลยเหรอ
เออ เออ
เฮ้ยมันมีอีกคำหนึ่งอะไอ้ที่อะไรวะซีหมอลอดต้อซีหมออะไรใส่ไข่นั้นถามไปแล้วมันจะพูดประโยคเดียวยาวทีเดียวเลย
อ่า
ฟังนะ ซีหมอลอดต้อซีสอล่อซื่อเกาหรือซี่ป้าพิเศษใส่ไข่จำไว้นะเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
อ่า โอ้โห
จำไว้นะเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
อันนี้คือถาม
ใช่
โอ้โห
มันหมายถึงอะไร
ดูว่า
มันหมายถึงอะไร
หน้าตาก็จริงเลยมันหมายถึงอะไร
มันมันเออ
มันก็ อันนี้คือเหมือนแบบพูดเล่นกันอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ
ฮ่าฮ่า
ซาเวีย
อ๋อฮ่าฮ่า
อ่าฮะ ไงใช้ได้ปะแจ็คเอาความจริงเลยน้องๆจะได้รู้ด้วยเอาความจริงว่าอร่อยไม่อร่อยเออ
คือถ้าเรากินตอนหิวเนี่ยมันจะอร่อยแต่ถ้าไม่หิวมันก็ปกติ
อ่ามันก็ปกติ
แต่ผมว่าตอนเนี้ยรวมๆแล้วอร่อย
มึงหิว อ่าอร่อย
จริงๆนะมันต่างจากมาม่าทั่วไป
อ่าใช่คนข้างนอกเขาจะไม่กินแบบนี้หรอกเขาจะต้มกินปกติธรรมดา
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่เขากินในนี้เลยเหรอพี่ไม่มีจาน
มีมีจานมีอะไรแต่พี่ไม่ได้เตรียมจานมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะพี่เอสกินกินให้ดูหน่อยไม่ได้ไม่ได้พี่ผมว่ามัน ไม้อ่ะคือเดี๋ยวแป๊บนึงเขาทำมายาวพี่ต้อง
อ่า
อยู่ตรงนี้แหละพี่อยู่ตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ย ทำเป็นลูกมะนาวเลยแจ็ค
ไม่ได้พี่อยู่งั้นดูนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่เอสชิมนะฮะ พี่อย่าอย่าย่นไม้ดิอย่าย่นไม้แล้วห้ามห้ามย่นไม้ห้ามย่นอย่างนี้
อ่า อ่า
พี่ต้องงี้หักข้อ
อ่า
หักข้อเงี้ย
อ่า
เห็นไหม
อ่า
หักข้อแล้วกิน
กิน
ดีไม่ดีในคุกตอนนี้จะดูรายการอยู่ก็ได้นะครับดูดีไม่ดีนะฮะ
อ่า โอ้ย แค่แค่นี้ก็ไม่ถึงแล้วแจ็ค
ไม่ใช่พี่ก็ขยับมาตรงนี้แต่ห้ามลงห้ามลงนี่
อ่า อ๋อห้ามลงเหรอ
ถึงไหม
ไม่ถึงทำหน่อย ไป ตักมาไปตักมา
อย่าลงพี่พี่อย่าลงอย่าลง อย่าลง อย่าลงพี่
เออ
เออ อ่ะพี่ลองลองกินโชว์ดิมันเป็นยังไง
อร่อยอยู่แจ็ค
อร่อย
เอาอีกทีนะอีกทีอีกทีอีกที
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยกินยากจังเลยวะแจ็ค อืมไม่ได้แจ็คอิ่มแล้ว
อร่อยป่ะพี่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อร่อยเนาะ
อร่อย
ไม่ผมถามหัวผมเนี่ยเขาก็จะตอบว่าอร่อย จริงๆแล้วในคุกเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างพี่คำฮิตคำอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห
อ่ะเรียกเรียกพวกซามูอะไรพวกเนี้ยอ่ะตำแหน่งในนั้นก่อนว่าเขาแบ่งกันอะไรยังไงบ้างมีอะไรบ้างพ่อบ้านละถูกปะ
โซ อ่า หัวเรือ
หัวเรือเอาพ่อบ้านคนละคนเหรอ
อ่าใช่
เป็นยังไง
อ่าอย่างเราอยู่ปทุมธานีอันนี้พ่อบ้านของหนึ่งพ่อบ้านของสองพ่อบ้านของสามของสี่อะไรก็ว่าไปแต่หัวเรือปทุมมีแค่คนเดียวถ้าเป็นสมัยตอนที่อยู่ก็คือนนกนาลายนั่นคือหัวเรือปทุมแต่อยู่ตามบ้านเนี่ยพ่อบ้านนู้นพ่อบ้านนี้เนี่ยก็คืออยู่ในเขตปทุมเหมือนกันก็คือพ่อบ้าน
แล้วหัวเรือเขาไปอยู่ที่ไหน
หัวเรือเขาอยู่ในคุกเหมือนกันแต่เขาคุมทุกบ้าน
เดี๋ยวเริ่มงงแล้วเนี่ยคือมันมันแบ่งเป็นบ้านยังไงวะ
แจ็คบ้านอยู่ไหน
อยู่ปทุม
อ่าอยู่ปทุมแจ็คเข้าไปปทุมอยู่รังสิตรังสิต
คลองหลวงคลองหลวง
อ่าอยู่คลองหลวงคลองหลวงก็บ้านคลองหลวงจะมีหัวเรืออยู่คนหนึ่งถ้าเราแยกไปเราก็คือบ้านคลองหลวงเหมือนกันแต่เราไปเป็นพ่อบ้านห้าคนเพราะคลองหลวงมันคนเข้าไปเป็นร้อยอ่ะมันอยู่ด้วย
เราแยกได้ไหมเราทำบ้านขึ้นมาเองได้ไหม
ได้เราจะไปอยู่ด้วยกันร้อยคนมันเป็นไปไม่ได้
ใช่เหรอ อ๋อเราแยกทำบ้านอีก
เราแยกทำบ้านอีก
แล้วใครจะมาอยู่บ้านเราอ่ะ
ก็ใครก็ได้เรียกใครอยากพอใจมาอยู่ใครก็มา
อ๋อจะดูแลเขาได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
อ่าก็อยู่
ถ้าเราทำบ้านใหม่เลยแล้วโดนเขากระทืบอ่ะ
ไม่โดน
ทำบ้านใหม่ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนใครเป็นพ่อบ้านก็ได้
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่ามีอะไรก็ต้องปรึกษาหัวเรือ
เราบวกกับหัวเรือได้บวกได้ปะบวกได้ปะบวกกับหัวเรือได้ไหม
บวกได้
ต่อเดินไปตบหน้าได้ไหมแบ๊ะ
ได้
แล้วก็โทษพี่ผมหยอกเล่นเลย
ได้ตีนกลับมาแจ็ค
ใช่ป่ะโดนต้นตีเลยนะเอาอย่างนี้เลยดีกว่าเอาแบบเด็ดๆเลยนะคำถามเด็ดเลยยิตูด
อ่าถือว่า เออ ยึดตูด
เขามีกันอยู่แล้วใช่ไหม
สู้ต่อ
ใช่
มีกันอยู่แล้วมีตั้งแต่สมัยไหนแล้วมันต้องรับให้ได้
พี่ก็คือโดนแต่ไม่กล้าเล่าออกสื่อใช่ไหม
ใช่แสบตูดยังไม่หายเลยนะ
เพราะแต่พี่จริงๆแล้วคือพี่ก็โดนใช่ไหม
<laughs> อ่า ไม่ได้โดนตูดทุกคนทำไมอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ่าโดนแค่เฉพาะแบบว่าอาจจะเป็นสาวสองสาวสองแล้วก็
ถ้าอย่างผมไปเนี่ยผมอยากโดนเป็นไงผมต้องบอกว่าไง
ให้หน้าอ่อนนะแจ็ค นี่ยังเฮี้ยอยู่เลยนะแจ็คทำอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่ได้
นั่งพับเพียบหน่อยไปอย่างเงี้ย
จะเป็นให้ได้เลยงั้นไปล้างตูดไป
<laughs> อย่าจะเล่นกูละจะเล่นกูละ นี่คือขนมข้างในเลย
ขนมโกเขาเรียกขนมโก
มีไหมข้างในแบบนี้
มีเวลาข้างในกินแล้วก็อย่างเงี้ย
เอาถามความรู้สึกครั้งแรกพี่พี่ว่า เขากินงั้นเหรอ
อืม
จริงไหมเนี่ย
จริงเวลาเล่นกันไงเวลา
จริง เขากินงั้นจริงเหรอ เขากินงั้นจริง
<laughs> ไม่ไม่เวลาเพื่อนๆเรานั่งอย่างเงี้ยน้องเงี้ยเล่นกันขนมโกเขาจะเล่นกันอย่างงี้ข้างในนะ
อืมอืม
เขาจะขำเฮฮากัน
ความคิดพี่อะที่เข้าไปติดครั้งแรกเลยนะในชีวิต
เออ
พี่รู้สึกเบื่อไหมยังจำความรู้สึกนั้นได้ปะ
เหวอจำได้ดิ
ยังไงพี่
โอ๊ย
ครั้งแรกเลยพูดถึงครั้งแรกเลย
กลัวกลัวกลัวนะ
คุกใหญ่เลยไหมหรือว่าเป็น
คุกเด็กก่อนเข้าสารเด็กก่อนมันเมตา
อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นสิบหกเองมั้ง
เริ่มเข้าละเริ่มเข้าวงการแล้วเหรอ
ไม่สมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันแจ็ควัยรุ่นอะ
หรอมันยังไงผมอยากจะรู้
โทรศัพท์อะไรก็ไม่มีเวลาจะไปทีต้องไปเดินขับรถไปหากันเดินไปหากันนะมอไซค์นี่มีค่ามากเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คันนึงเนี่ยแพงเงินสมัยก่อนหมื่นสองหมื่นนี่หูแพง มีเงินร้อยหนึ่งไปเที่ยวได้สมัยก่อนอะแต่สมัยนี้มีเงินร้อยหนึ่งไม่พอทีนี้พอเราไปหากันเราจะรู้มีเซนส์เหมือนดาวเทียมติดที่หัวเลยว่าเพื่อนไอ้นี่อยู่ตรงไหนไอ้นี่อยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหนมันจำได้หมดเลยไงไม่ต้องใช้โทรศัพท์
เหรอ
ใช่สมัย
คือเราไปหาเพื่อนเนี้ยหน้าปากซอยนี่เจอมันนั่งอยู่แน่ๆตรงนั้น
อ่า เจอมันนั่งอยู่แน่พอไปถึงเสร็จก็ต้องเหลาต้องนั่งคุยนั่งอะไรกันอะไรเงี้ยบุหรี่ก็แบ่งกันดูด
อืม อ่า แล้วพูดถึงไอ้ตอนที่ว่าไปติดครั้งแรกเนี่ย
สมัยนั้นไปติดครั้งแรกก็เหวอนะ
ไปโดนเรื่องอะไรตอนนั้น
สมัยนั้นอะขายยา
ก็เลยเข้าไปติด
อ่าเราไปติดสารเด็ก
โดนโดนรับน้องไหม
ไม่โดนถ้ากวนตีนก็โดนเราไม่ได้กวนตีน
ไปดีๆเลยก็คือทรงเจียมแหละ
ไปดีๆ อาทรงเจียม
คือพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับเนี่ยพี่เอสเนี่ยแล้วเราเข้าไป
ใช่อ่าคือหน้าเนี่ยก็ไม่คือคือไม่ต้องดึงถ้าดึงง่ายไปงี้ปุ๊บ แต่ถ้าเข้าไปกิมกิมก็จึ๊บ เออนั่นแหละพออยู่ข้างนอกอีกด้านหนึ่งอืมอยู่ข้างในอืมพี่ก็เป็น
อ๋อ
อันนี้ยอมรับ
ข้างในจะ
เขาไปคนมันเยอะแจ็คเป็นพันอ่ะ
มีตึงเลย
แล้วเราไม่รู้จักทั้งคนหรอกเรารู้จักมีไม่กี่คนหรอกเรารู้จักอ่ะเราไปปุ๊บเราเจอเพื่อนเราเฮียเพื่อนจะช่วยกูได้วะทำไมมันงมุงกันมันมุงกันนะคนใหม่เข้ามามันก็อยากให้เพื่อนกูมาว่าอะไรเงี้ยเขาคิดอย่างนั้นแต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเรานึกว่าเขามามุงแบบว่าไอ้เฮียแม่งล่อกูแล้วแม่งไอ้นี่ก็เรียกเฮ้ยว่าไงจิโก้เราก็ไม่กล้าหันเฮ้ยว่าไงเพื่อน
อ๋อจะเป็นแนวนั้นเลยนะ
จำกูได้เปล่าจำกูได้เปล่าไอ้ไอ้สัตว์กูยังไม่รู้จักมึงเลยอะไรเงี้ยเขย่าเขย่าเราเขย่าเรา
อ๋อเลยคิดในใจ เขย่าขวัญเนี่ย
อ่าเขย่า
แล้วติดอยู่นั่นกี่ปี
ติดอยู่ศาลเด็กสามเดือน
สามเดือนได้อะไรมามั่ง
ได้อะไรมาบ้างเหรอได้เพื่อนมา
อ๋อได้เพื่อนที่ติดคุกด้วย
ติดคุกด้วยกัน
วงการมีขายยงขายยาเพิ่มได้แตกแขนงสาย
อ่าใช่
เออแล้วแล้ว
หาเงินง่ายขึ้นมีเพื่อนอยู่ไกลขึ้น
ตอนแรกยังรู้จักน้อยอยู่เข้าไปตอนแรกๆอ่ะ
อ่ายังรู้จักน้อยอยู่
พอทีนี้ออกมาสามเดือนเริ่มรู้จักเริ่ม
โอ้โหรู้จักหมดเลยดาวคนงดาวนองจากปกติเราไม่เคยไป
เหรอ ใครแม่งตัวไหนใครตัวท็อปใครตรงไหนอะไรยังไงอยู่ไหนเริ่มมีพวกแล้วทีนี้อ่ะ
อ่า เพราะตอน มีพวกพี่อายุสิบหกที่โกกิโลเดียวอยู่แต่ในเขตแถวบ้านเหรอไม่เคยไปไหนไกลเลย
คือกบในกะลาง่ายๆ
อ่าแต่พอรู้จักเพื่อนเฮ้ยมึงมาดิเฮ้ยกูไปหามึงไงวะมึงนั่งรถตรงแถวมาดิรถเมล์ดิสายนี้สายนี้มึงมาลงตรงนี้ต่อสายนี้อะไรเงี้ย
เออ เอาแล้วพอออกมาเสร็จแล้วไงต่อเนี่ย
ออกมาแล้วก็ไปหาเพื่อน
แล้วนี้ไปติดต่อ
ก็ไปติดต่อ
ติดกี่รอบกี่รอบ
พี่ติดประมาณเจ็ดแปดรอบนะ
เจ็ดแปดรอบ
ใช่
เข้าออกเข้าออกนะ
เขาออกเขาออก
ไม่ติดอะไรบ่อยขนาดนั้นอ่ะ
สมัยก่อนมันไม่มีเงินอยู่ที่คนด้วยเราเกด้วยเราเลือกแบบนั้นไม่ใช่ว่าติดคุกมันเป็นคนเลวนะ
เข้าใจ
บางคนก็ขายยาขายยาไม่ใช่คนเลวนะเออ
บางคนเขาอยากได้เงินเฉย
แต่พวกลักทรัพย์ปล้นอย่างนั้นอ่ะเออ
เออแทง
ไม่ดี ไม่ดีก็ยังไม่เลวถ้าเลวต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัดแขนตัดขาเด็กเข้ามาขอทานมี
อ๋อ มีปะ ตัดแขนตัดขาเด็กมีคดีนั้นด้วยเหรอ
อ่า มี
ตัดแขนขาคนเนี่ยนะคนเขาปกติแต่ไปตัดให้เขาพิการ
ตัดแขนขาคน อ่าใช่
จับเด็กไปตัดขาแล้วไปขอทานแล้วเราก็ใช้ชีวิตสบายแล้วอยู่ดีติดคุกเพราะว่าไปตัดเด็ก
อ่า อ่า อ่าใช่
มีงั้นด้วยเหรอ
มีมีมี
ข้างในนะไอ้ที่แม่งเถื่อนเนาะ
มีทุกวิชาชีพไอ้พวกนี้เข้ามาคนในคุกเขาก็คือหมดแล้ว
แล้วพวกฆ่าแม่ฆ่าพ่อเนี่ยผมว่าน่าจะสุดอยู่นะ
อ่านั่นแหละ อภัยก็ไม่ได้พวกนี้ไม่สุดข้างในโดนแกล้งหมดพวกนี้โดนกระทืบหมด
เนาะ
ข้างในเขาไม่ชอบ
ไอ้พวกฆ่าพ่อแม่นะ
เกิดไม่ได้ยืนไม่ได้เป็นใหญ่ไม่ได้พวกนั้นมันมีปมตั้งแต่ครับพ่อเขาแม่อะไรขาใหญ่เขาไม่ยอมรับหรอก
เหรอ
ไม่มีใครยอมรับ
ขาใหญ่ส่วนใหญ่ข้างในเป็นไงขายยา
ดีไม่เกี่ยวกับแทงก็ตายฆ่าเขาตายนะคือคนดี ช่วยเหลือไม่ใช่ว่าเราเราจะมีเรื่องเราไปหาเขาแล้วเราตายไม่ได้
เออ
เรามีเรื่องเราไปหาเขาเขาช่วย
เออแล้วถามจริงที่เขาไปอยู่ข้างในมาแม่งมีมิตรแท้มิตรเทียมมีอะไรอย่างงี้ไหมผมอยากรู้ข้อตรงนี้ว่ะ
มีมันก็มีเพื่อนดีๆก็ได้มาออกมาเยอะเพื่อนไม่ดีส่วนใหญ่เราจะเจอปั๊บเราก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งไปอะไรเพื่อนดีๆอาจจะเยอะแต่เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มไงไม่ได้สนิทกันออกมาก็ยังมีเพื่อนข้างในเยอะอยู่
อืม เอาจริงแล้วนะที่มีอะไรอยากจะบอกเด็กที่อยู่ข้างนอกไหมว่าที่กำลังจะหัวเลี้ยวหัวต่อในสิ่งที่เขากำลังดีหรือเลวอะไรเงี้ยมีวิธียังไงให้มันออกห่างจากตรงนี้แล้วก็เรามันเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมาแล้วแต่เราอยากจะบอกเขาอะ
อ่า อ่า ใช่ วัยรุ่นเนี่ยแม่งต้องเจอกับตัวแม่งถึงจะรู้ต้องลองก่อนกูอยากมีแฟนกูอยากมีเพื่อนกูอยากจะไปกระทืบคนเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเพื่อนไปกูก็ต้องไปอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แต่ว่าเวลาทำอะไรถ้ามันเป็นคดีที่หนักเกินไปอ่ะอย่างไปฆ่าเขาตายไปแทงเขาพยายามฆ่าอะไรเงี้ยคดีนี้คือคดีหนักสิบกว่าปียี่สิบปีขึ้น
ทางที่ดีควรเลี่ยงดีกว่าไม่ไม่เข้าไปอยู่เออ
อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงใช่อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
อยากจะเป็นอะไรแนะนำเขาไหม
เหมือนเรื่องจะตีกันไปตามผับอย่างเงี้ยถ้าเราเขาเขามาสองเราไปสี่ไปห้าเรารู้ว่าเราได้เปรียบอ่ะเราจะไม่โหมกระทืบเขาเราเปลี่ยนจากแบบว่าเฮ้ยมึงผิดจริงนะมึงขอโทษกูได้อ่ามึงขอโทษกูเด็
อืม ไปคุยดีกว่า ไปคุยดีกว่า
คุยดีกว่า
เอาแล้วถ้าเขาขอโทษตามที่เราบอก
ก็จบ
ไม่กระทืบเขา
วันหน้ากินเหล้าด้วยกันเพื่อน
อ๋อมันเป็นเวนี้นะสมัยนั้นทุกวันนี้ไม่ค่อยมาคุยนะคือยิงกันก่อน
ถ้าถ้า ก็ใช่ยิงกันก่อนไอ้นั่นน่าคิดผิดผิดไปแล้วแม่งเรื่องนิดเดียวต้องติดยี่สิบห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาสองเรามาสิบใช่ไหมถ้าเป็นพี่ได้เฮ้ยเพื่อนใจเย็นแม่งยังไงแม่งก็เสร็จเราเฮ้ยถ้ามึงผิดก็ขอโทษเราแยกย้ายกลับบ้านวันหน้าเที่ยวด้วยกันแต่ออกไปลูกนี้ดีกว่านอกจากเขามาแทงเราหรือมายิงเราจริงๆอ่ะ
อืม อ่า
อันนั้นถึงสู้มันก็คดีมันก็จะซอฟต์หน่อยไงกับที่เราต้องไปรังแกเขาเลยอ่ะแต่เด็กมันไม่ค่อยคิดเรื่องพวกนี้หรอกเพราะมันไม่เคยโดนจับไงมันจะบู๊บู๊บู๊พอโดนมาอ่ะไอ้เหี้ยเราผิดเต็มๆอะไรเงี้ย
อ่า ก็มันไม่เคยติดมันจะไปรู้มั้ยหนักคืออะไรวะไอ้เหี้ยไม่สนใจหรอกกูรักเพื่อนกู
ยี่สิบยี่ห้าปีนะ
กูรักเพื่อนกูอะ
ถ้ามันคิดได้ก็คิดคิดไม่ได้ก็ต้องปล่อยมัน
ยี่ห้าช่างแม่ง ก็ตามแม่งเลยให้แม่งลองเลยเราไม่ได้อะไรสนใจแล้วความลำบากข้างในนะกับข้างนอกที่เรามาใช้ชีวิตอ่ะอ่ะลองแนะนำว่ามัน
เออใช่ ใช่ จะบอกให้เลยข้างในอ่ะตื่นมาก็เจอเพื่อนแล้วข้อดีของมันนะกินนอนอิสรภาพไม่มีเราอยู่ข้างนอกดีกว่าเพื่อนจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้โทรไปหาเมื่อไหร่ก็ได้เลือกที่ใช้ชีวิตให้แบบว่าเอาสุดอะแต่ว่าไม่เอาคดีอะเที่ยวให้สุดอยู่กับเพื่อนรักเพื่อนให้สุดรักมันแล้วมันไม่รักเรามาเราก็นะได้ประสบการณ์ไปแล้วกูก็เคยเจอมาแล้วไอ้กูรักแม่งสุดแม่งไม่ได้รักกูเลยไม่เป็นไรมันคือประสบการณ์อย่าไปจริงจังกับชีวิตมากคนเนี่ยแม่งก็ตายหาหมดแล้วไม่มีใครค้ำฟ้าหรอกใช่ปะเราอยากทำอะไรเราก็ทำวัยรุ่นอะทำทำแต่อย่าลืมเรื่องคดีพอเวลาเราผิดมาจริงๆอะเพื่อนฝูงอะอันนี้พูดตรงๆนะไม่เห็นหัวหรอกเพราะแม่เราจริงที่ดูแล เอาตัดเพื่อนฝูงแต่พ่อแม่ไปตัวเราเองแหละที่เป็นคนรับกรรมคนเดียวถึงมีเพื่อนอยู่พ่อแม่อยู่แต่เราต้องติดคุกอ่ะเพราะกฎหมายแม่งเป๊ะมากนะสำหรับคนจนอะ
อืม
บอกให้นะหลีกเลี่ยงเอาเรื่องคดีอย่างเดียวใช้ชีวิตให้ให้ให้ดี
ครับ
อืม